สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง เสาหลักเมืองครับ สัญลักษณ์ที่สำคัญมากๆของเมืองไทยเรานี่แหละ คือหลายคนอาจจะคุ้นชื่อนะ แต่เบื้องหลังเนี่ย มีทั้งตำนานความเชื่อที่แบบว่า น่าสนใจแล้วก็แอบน่ากลัวนิดๆด้วย เราก็จะใช้ข้อมูลจากบทความเก่าๆบ้าง บันทึกของชาวต่างชาติสมัยก่อนบ้าง มาลองดูกันว่า ที่มาจริง ๆ ของเสาหลักเมืองเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็โดยเฉพาะไอ้ตำนานเรื่องฝังคนทั้งเป็นที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ย ตกลงมันจริงไม่จริง มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่ายังไงกันแน่ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เรื่องสร้างเสาหลักเมืองนี่คือมีมานานแล้วใช่ไหมครับ ตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาธนบุรีจนรัตนโกสินทร์เลย
ใช่ค่ะ มีมานานมาก ก็เชื่อกันนะคะว่าน่าจะรับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู ที่เข้ามากับพวกพ่อค้าอินเดียตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลยค่ะ
ครับผม
แล้วถ้าพูดถึงเสาหลักเมืองที่คนน่าจะรู้จักกันดีสุด ก็คงต้องเป็นศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร ซึ่งอันนี้มีความพิเศษนะคะ คือมีเสาหลักเมืองถึง2ต้น
หาสองต้นเลยเหรอครับ อันนี้ผมเพิ่งรู้เลยนะทำไมล่ะครับทำไมถึงมีสองต้น
คือเสาต้นแรกเนี่ยสร้างพร้อมกับการตั้งกรุงเทพเลยค่ะ สมัยรัชกาลที่1ทำจากไม้ชัยพฤกษ์ข้างในเขาก็บรรจุดวงชะตาเมืองไว้
อ๋อ ครับ
มีเรื่องเล่าด้วยนะคะว่า ตอนนั้นโหรหลวงเขาถวายดวงเมืองมาสองแบบ แบบแรกนี่คือบ้านเมืองสงบสบายสบายแต่อาจจะเสียเอกราช ส่วนอีกแบบเนี่ยอาจจะวุ่นวายหน่อย แต่ว่าจะรักษาเอกราชไว้ได้
ครับ
ซึ่งรัชกาลที่หนึ่งท่านก็ทรงเลือกแบบหลัง อันนี้ก็แบบว่าสะท้อนความสำคัญเรื่องความเป็นไทยของบ้านเมืองในยุคที่เพิ่งสร้างกรุงเลยนะคะ
โห เป็นการตัดสินใจที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับนั่น แล้วเสาต้นที่สองนะครับ มาตอนไหนยังไง
เสาต้นที่2มาสร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 ค่ะ พอดีว่าเสาต้นเดิมมันชำรุด แล้วก็โหรหลวงเขาก็ตรวจพบว่าดวงเมืองของเสาต้นแรกเนี่ยตามหลักโหราศาสตร์แล้ว เป็นอริกับดวงพระชาตาของรัชกาลที่ 4 ด้วย
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยสร้างเสาใหม่ขึ้นแทน เป็นไม้สักประกบกับไม้ชัยพฤกษ์ยอดเสาเป็นทรงมัน แล้วก็สร้างศาลเทพารักษ์5องค์เพิ่มเติมด้วย คือไม้ชัยพฤกษ์นี่ถือเป็นไม้มงคลนะคะ ความหมายดีสื่อถึงชัยชนะ เกียรติยศอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผม พอพูดเรื่องสร้างเมืองตั้งเสาหลักเมืองเนี่ย ผมก็นึกถึงตำนานที่ ฟังแล้วมันอดขนลุกไม่ได้ทุกทีเลย ไอ้เรื่องอินจันมั่นคง หรือความเชื่อเรื่องฝังคนทั้งเป็นนี่แหละครับ ที่ว่าต้องใช้คนจริง ๆ มาสังเวย ให้วิญญาณกลายเป็นเหมือนผีราษฎร คอยปกป้องเมือง ตามตำนานที่เล่าๆกันมานี่คือ คนที่ถูกเลือกต้องชื่ออินจันมั่น หรือคง แล้วก็ต้องไม่ใช่คนโทษ ไม่เจาะหู ไม่สัก คือต้องดูดี ฐานะดี มีคนนับถือ แถมยังต้องเกิดตามฤกษ์ยามที่โหรากำหนดเป๊ะๆ หลายคนอาจจะติดภาพจำจากละครเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะครับ เรื่องนั้นทำไว้ค่อนข้างน่ากลัวเลย
อย่างสังฆราชปาเลกัวสในหนังสือเล่าเรื่องเมืองไทยนะคะ ท่านอ้างจดหมายของมองซิเนียบรูกิแอสที่เล่าถึงพิธีตรงประตูเมือง บอกว่าพอจะสร้างประตูใหม่ ก็จะมีคนไปยืนตะโกนเรียกชื่อ อินจันมั่นคงอะไรแบบนี้ ถ้ามีคนขานรับชื่อนั้นครบ3คน ก็จะโดนจับตัวไปเลยค่ะ เอาไปเลี้ยงดูอย่างดีก่อนนะคะ และสุดท้ายก็จะถูกทำให้เสียชีวิตในหลุมใต้ประตูเมือง โดยใช้ท่อนสูงทุ่มลงมาทับ เชื่อว่าจะให้วิญญาณเป็นอารักขพิทักษ์เมือง
โอ้โห ฟังดูโหดร้ายมากๆเลยนะครับ แล้วบันทึกแบบนี้เราเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนครับ มันมีมุมมองของชาวตะวันตกบนอยู่เยอะไหม
ก็น่าคิดค่ะ คือตัวสังฆราชปาเลกัวสเองท่านก็บันทึกไว้ชัดเจนนะคะว่า ท่านเองก็ไม่ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นจริงตามที่ลือกันหรือเปล่า เป็นแค่การอ้างอิงสิ่งที่ท่านได้ยินหรือได้อ่านมาอีกทีเท่านั้น
อ๋อครับ
นอกจากนี้ก็มีคุณไกรเรือกนานา นักวิชาการอิสระนะคะ ท่านก็เคยไปเจอเรื่องคล้ายๆกัน ในวารสารฝรั่งเศสชื่อ A Travers le Monde ฉบับปี 1905 ซึ่งบรรยายพิธีฝังคนทั้งเป็นในแถบล้านช้างนะคะ โดยอ้างว่ากษัตริย์สยามเสด็จไปเป็นประธานด้วย ซึ่งแน่นอนว่ามุมมองของชาวตะวันตกยุคนั้นก็อาจจะมองเป็นเรื่องแบบงมงายความเชื่อแปลกๆนะคะ
ครับผม
แต่ว่านะคะ หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเวลาต่อมา โดยอ้างอิงข้อมูลจากแหล่งอย่างเช่น นิตยสารศิลปวัฒนธรรมเนี่ยเขากลับไม่พบหลักฐานทางประวัติศาสตร์อะไรเลยค่ะ ที่จะมายืนยันว่าพิธีกรรมฝังคนทั้งเป็นแบบนี้เคยเกิดขึ้นจริง ๆ ในสมัยรัตนโกสินทร์
อ้าวอย่างนั้นแหละครับ แสดงว่าเรื่องที่เล่ากันมาแบบแพร่หลายมากๆนี่ กับหลักฐานข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์นี่ คือมันสวนทางกันเลยสิครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้คือจุดที่ต้องแยกให้ออกระหว่างตำนานหรือความเชื่อที่มันเล่าต่อๆกันมา กับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่เราพอจะมีหลักฐานยืนยันได้
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า เสาหลักเมืองเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์สำคัญทั้งทางประวัติศาสตร์ ทางจิตใจในการสร้างบ้านสร้างเมืองของไทยจริง ๆ มีพัฒนาการมายาวนาน แล้วก็ได้รับอิทธิพลความเชื่อจากพราหมณ์ อย่างที่เห็นชัดๆ ก็เสาหลักเมืองกรุงเทพที่มีทั้งสองต้น ด้วยเหตุผลทางโหราศาสตร์ ความเชื่อต่างๆ
ใช่ค่ะ ในขณะเดียวกัน ตำนานเรื่องการสังเวยชีวิตคน ไม่ว่าจะเป็นอินจันมั่นคง หรือการฝังคนทั้งเป็นใต้ประตูเมืองเนี่ย เพื่อให้วิญญาณมาช่วยปกป้องคุ้มครอง ก็เป็นเรื่องเล่าที่แบบว่าทรงพลังมากๆจริง ๆ ขนาดชาวต่างชาติยังเอาไปบันทึกไว้เลยอ่ะ มันก็สะท้อนให้เห็นความเชื่อดั้งเดิมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องวิญญาณ พลังเหนือธรรมชาติที่มันฝังรากลึกอยู่ในสังคม
ครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ได้จากการคุยกันวันนี้ก็คือ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ มันชี้ชัดว่าพิธีกรรมที่ฟังดูน่ากลัวมากๆ เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นจริง อย่างน้อยก็ในยุครัตนโกสินทร์ทำให้สถานะของเรื่องนี้มันเป็นเหมือนตำนานหรือความเชื่อพื้นบ้านมากกว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ก็น่าตั้งคำถามต่อนะคะว่า ถึงแม้หลักฐานจะชี้ว่าพิธีกรรมสยองขวัญแบบนั้น อาจจะไม่เคยเกิดขึ้นจริง แต่ทำไมเรื่องเล่าอย่างการฝังคนทั้งเป็นถึงยังคงถูกเล่าซ้ำๆแล้วก็ฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของผู้คนได้นานขนาดนี้ การที่ตำนานแบบนี้มันยังอยู่ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับความกลัว ความต้องการที่พึ่งทางใจหรือว่าความเชื่อในพลังลี้ลับ หรือว่าจริง ๆ แล้วอิทธิพลของเรื่องเล่าตำนานต่างๆ เนี่ยมันอาจจะแข็งแรงกว่าข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ในการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับอดีตของเรากันแน่คะ